งวดที่ผ่านมาก็หลุดสองมื้อสองงวดสามงวดแล้วครับ พี่น้องก็ยังตามคือเก่า เป็นแนวทางเด้อท่านผู้ชม เสนอเพียงเป็นแนวทางเท่านั้น ชอบก็แฮ่งตาม บ่ชอบก็เบิ่งดูเพื่อความบันเทิงนะครับ เป็นรับชมรับฟังนำกันครับ หลวงพี่เพิ่นก็ให้คือเก่า
ขาเหี่ยนโพด ขาจุขาสั่น
ตูด ยินบ่ยินเสียงหยัง
<laughs>
เออนี่ไง
เอา โอเคแล้ว
โอเค โอเค
นมัสการครับหลวงพี่
กราบนมัสการ
ครับ
เจริญพร
นมัสการครับ
โยมแม่ มื้อวันจันทร์นั่นเนาะ มันพุทธะเนาะ อันนั้นผู้ได้
เคยบ่หลุดก็หลุดเนาะหลวงพี่
แม่น ผู้ได้วิ่ง ได้วิ่งได้รูดก็สิได้อยู่ดอก แต่มันน้อย
เขาแต่วิ่ง
มันส่วนน้อย ลองเบิ่งมื้อนี้สิเป็นจั่งใด ส่วนเลขลาว เลขลาว แต่ถามว่ามีเลขสมาทานบ่มื้อนี้ บ่มี <laughs> เด้อ บ่มี แต่มั่นใจคือเกินล้าน เต็มล้านนี่คือวิ่งมื้อนี้ วิ่ง
โอ้
วิ่งรูด
มั่นใจวิ่งบ่หลวงพี่
แม่น เพราะว่าวันพุธกับวันศุกร์นี่ มันหลุดดุ หลุดบ่อย แต่ถามว่าเลขวิ่งเลขรูดนี่ มันบ่ค่อยหลุด เฉพาะวันพุธกับวันศุกร์ มันก็บ่แน่ สองตัวก็ได้ แต่ว่ามื้อนี้มั่นใจเลขวิ่ง เลขรูด มื้อนี้วันที่ 4 เนาะ
ค่ะ วันที่ 4 กุมภา
มื้อนี้มั่นใจคักบ่หลวงพี่
มั่นใจอยู่ เลขวิ่ง เลขรูด มื้อนี้ วิ่ง
เลขสมาทานบ่มีแม่นบ่ครับมื้อนี้
บ่
เลขสมาทานบ่มีเด้อพี่น้อง มีแต่เลขเขียนให้กับมือแม่นบ่หลวงพี่
แม่น เพราะว่ามีบนมีล่างก็เลยมั่นใจ เลขวิ่ง เลขรูดมื้อนี้
วิ่งตัวใดเนาะหลวงพี่มื้อนี้
หนึ่ง
แม่น
วิ่งหนึ่ง
หนึ่งแน่นอนมื้อนี้
หนึ่งมาเป็นล้าน
แม่น
154 กับ 6
บ่เบิ่นบ่ตองมาครับหลวงพี่
มันบ่มี ขนาดมือมีอั่น <laughs> มันยังโดดอยู่ <laughs> มาสิมาคักๆโอ้ย
มื้อนี้ต้องเข้าเท่านั้นเด้อหลวงพี่เด้อ
เอาลูกก็อยากให้เขาคือกันนะแม่
ซอยกันเนาะพี่น้อง
ญาติโยมมันก็จะได้มีเงินกินเงินใช้
ค่ะ
หนึ่ง สอง
โอ้ น้อยๆ แข็ง
ห้า
มื้อนี้บ่มีเลขสัมปทานบ่หลวงพี่
แม่น
เลขงาม
ขีดเส้นใต้ อ๋อ
เน้น 61 54
ว่าวิ่ง ถ้าวิ่ง วิ่งรูด วิ่งรูด วิ่งรูดสี่ เอ้ย วิ่งรูดหนึ่ง เออ ถ้าผู้มักวิ่ง แม่น มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ วิ่งรูดมื้อนี้
วิ่งรูดไปที่หนึ่ง
แม่น
วิ่งหนึ่ง
ถ้าวิ่งคือวิ่งหนึ่งติค่ะ
แม่น ส่วนสามตัวนั่นก็คือ 154 แล้วก็ 61 หนึ่งมาเป็นล้านเด้อมื้อนี้
หนึ่งมาเป็นล้าน
หลวงพี่มั่นใจหนึ่งเด้อพี่น้อง
แต่มันมาจั่งซี้ เลขวิ่งเลขรูดมันบ่ค่อยหลุด
ถ้ามาซ้ำตัวเดียวกันที่หลวงพี่
แม่น ตัวหนึ่งเลยมื้อนี้
มีแต่หนึ่ง
นี่ล่ะมื้อคนบ่มัก ถ้าเบิ่ง มื้อคนเผลอ
งามแท้ อดใจอยู่บ่
มื้อคนเผลอ
โทรศัพท์
ใครไม่ดูถือว่าพลาดบ่หลวงพี่
แม่น ลูกมั่นใจอยู่มื้อนี้เลขวิ่งเลขรูด
ห้ามเผลอติหลวงพี่
แม่น มื้อนี้ละคนเผลอ
สามตัว มีตัวใดแน่ก็ค่ะหลวงพี่
154 แล้วก็ 61 154 แล้วก็ 61 ตัดออกมาก็มี 51 41 54 91 61 ตัวเน้นก็คือ 61 กับ 54 วิ่งรูดหนึ่งเด้อ วิ่งรูดหนึ่ง เสียงอยากเมิบๆ แน่ บ่ค่อยสำบายเด้อ บ่เป็นหยังดอก
เป็นหวัดบ่ครับพระอาจารย์
แม่น ไปฉีดเอาหมู่บ้านมื้อนี้ก็สิไปฉีดอีก บ่ไหว มันบ่ไข้ อากาศมันเปลี่ยน
แม่น เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเนาะครับ
นั่งคอมมื้อเช้านี่บ่ครับหลวงพี่
แม่น
ได้โตสีใดครับ มื้อนี้
สีแหล่
สีแหล่คือเก่า
แม่น
มีความมั่นใจหลายปานใดครับ
ถามว่ามั่นใจหลายบ่มั่นใจหลายเลขวิ่งเลขรูดมื้อนี้มันมั่นใจแฮงถ้ามันมาจังซี่มันบ่ค่อยพลาด
วิ่งรูดนี่บ่เคยพลาด
พลาดพลาดหน่อยแม่นพลาดหน่อย
พลาดส่วนน้อย ครับ
พลาดหน่อย ถ้ายิ่งจะพอมีบนล่างเสียลูกมั่นใจ ว่าบ่พลาด ถ้ามีหนึ่งบนล่างเสีย
บางคนว่าถ้าเพิ่นว่ามาจังซี่เพิ่นว่าซื้อแล้วสั่งลาบกินรอเลยแม่นบ่ครับหลวงพี่
ก็ได้ ข้าวแลง โยมสั่งกินข้าวแลงได้
ก้อยดึก
แม่น <coughs> การลงทุนมีความเสี่ยงทุกอย่างเด้อให้พิจารณาเบิ่ง
ครับ
ถ้ามักก็ซื้อบ่มักก็บ่ซื้อก็บ่เป็นหยัง
อย่าให้มันเดือดร้อน
มักก็ผ่าน
เงินในกระเป๋าเนาะ
แม่นซื้อพอได้รุ่นได้ฟังถ้าผู้เพิ่นมีทุนเพิ่นก็ได้หลายผู้เฮาบ่มีทุนเฮาก็ซื้อตามกำลังพอได้กินได้ทานนำเพิ่น
ซื้อตัวใด
มีบูปลาโคกๆบ่หลวงพี่มื้อนี้
61กับ54บูปลามามื้อนี่คือ1เด้อ1ล้านเปอร์เซ็นต์เลย
มาหนึ่ง
โอ้บูปลาโคกๆมาเด้อพี่น้อง
ซื้อติดหนึ่งไว้เด้อเลขมื้อนี้
ซื้อหยังก็ได้ขอให้มีหนึ่งบ่
แม่นซื้อวิ่งวิ่งหนึ่งรูดหนึ่งโลดมื้อนี้เลขวิ่งเลขรูดมันบ่ค่อยพลาด
สายวิ่งสายหลุดเนาะครับเนาะ
แม่นถามว่ามันก็เนาะวิ่งวิ่งขาดทุนบ่บ่ขาดหรือรูดขาดทุนบ่บ่ขาด
ครับ
แต่มันจะได้น้อยแค่นั้นมันก็ยังดีกว่าบ่ได้ แต่พูดถึงนั่นที่ขอได้มือนี่เล่านั่นคือ154แล้วก็61ตัดออกมาก็มี51 41 54 91 61 91มาจากไสมาจาก61นั่นแหละตัวเน้นก็คือ61กับ54วิ่งรูดไปที่1ทั้งวิ่งทั้งรูดนั่นน่ะ
สี่คู่สี่หางหนึ่งตัวนี้มือ
แม่นน้อยๆมันบ่มีเก้าหลายบ่มีหกหลาย
หลุดวันจันทร์หลุดมื้อนี้ไม่แน่เนาะหลวงพี่เนาะ
แม่น
ชุดแก้มือ
คนสิเผลอมือนี่ถ้าเบิ่งคนเผลอ
ห้ามเผลอบ่ครับ
เผลอเป็นออกเด้อเผลอเป็นไม่ได้
เผลอได้เนี่ยซื้อออกแค่แน่นอน มาแท้แน่นอนปูปลาโขกๆมาแล้วเด้อหนึ่งพี่น้องมื้อนี้
คือติดหนึ่งไว้โลดหรือรูดก็ได้
สามตัวมีตัวใดแน่ก่อนหลวงพี่
154
154
แล้วก็ 61
61
แม่น
ตัวใดมาก่อนหลวงพี่ที่นั่งสมาธิ
สามตัวเนี่ยมาก่อนเห็นก่อน
ลอยลงมาเลยบ่ครับ
แม่นเห็นก่อนส่วน61นี่มาทีหลัง
ครับ 154ลอยตามลมมาเลย พี่น้องลอยลงลงลงมาเลยปานเรือสำเภาว่าสันหลวงพี่ว่า
จำรอบนะครับพระอาจารย์มีอีกตัวครับไม่ใช่หางครับ ตั้งหมัด
ตัดออกมาก็มี154สามตัว154แล้วก็61ตัดออกมาก็มี5 51 41 54 91ตัวเน้นก็คือ61 54วิ่งรูด1
สายวิ่งสายลูดหนึ่ง
วิ่งรูด1
หันขึ้นไป
โอ้ยจังได้กับบ่ผ่านบ่มื้อนี้หลวงพี่คิดว่า
อย่าชะล่า
บ่คิดว่าละมันใจอยู่มื้อนี้ก็ได้
มั่นใจเล่นบ่หลวงพี่
แม่นหนึ่งหนึ่งนี่มีให้เห็นแน่นอนมื้อนี้
หนึ่งมา
วันนี้เรา
ล้านเปอร์เซ็นต์
ที่มั่นใจ
ครับ
มีให้เห็นแน่นอน
แม่น
มีจักตัวก็หลวงพี่มื้อนี้สาม
สามตัวก็14แล้วก็61ตัดออกมามี51 41 54 91
ต่อกับแขเล่นเสียงกัน ไปบ่ได้เขียนไว้ว่ากิโลมัน
โอ้ยเดี๋ยวก็
ก็ลืม
เดี๋ยวไปฟันไหม เดี๋ยวไปฟันไหม
สิฟันไหมดอกนี้บ่ได้ว่าสิคือพ่อแต่บ่คือพ่อครับ
เอาไหม
ใส่กับวังหนึ่งหันหลวงพี่ฮอด154เนาะ
เอาไหม
แม่น
มีจักคู่
เล่ามือแรกก็คือ154กับ61ตัดออกมามี51 41 54 91ตัวเน้น61 54วิ่งรูด1เด้อทั้งวิ่งทั้งรูด1 1มาเป็นล้านมื้อนี้
หนึ่งมาเป็นล้านเด้อท่านผู้ชม
แม่น
มื้อนี้ห้ามเผลอติหลวงพี่
4 กุมภาพันธ์ 69
เผลอปุ๊บออกรถเดี๋ยวนี้
เผลอเป็นออกนะครับ
โต้งค่ะ อย่าเผลอพี่น้องหลวงพี่มั่นใจจ้ามื้อนี้
บ่มักแต่คนเผลอเด้อครับท่านผู้ชมคนเผลอบ่ได้
มันสิออกรถ
ครับ
บ่มักคนเผลอว่าซั่นหลวงพี่ว่า เผลอเป็นออกแน่นอนซั่น
ตัววงกลมกับตัวขีดเส้นใต้นะครับเพิ่นมักตัวมักตัวสอบ
เอาไปทั้งพี่เฮาพี่น้อง มาเบิ่งตัวเลขอันนี้มันบ่เห็นคัก
ขีดเส้นใต้ว่ารักบ่โชคได้
โชคดีมีโชคลาภ
เอาถ่ายคลิปมีหยังฝากถึงญาติโยมครับ
เอาสุดท้ายนี่เนาะส่วนตัวเลขนี่ ลูกก็ขอให้เป็นตัวเลขมงคลเด้อ ให้ญาติโยมได้ถูกกันจะได้มีเงินกินเงินใช้เงินทาน ส่วนเรื่องบุญทางวัดนั่นก็คือวันที่ 8 จะถึงนี่แหละ วันที่ 8 จะถึงนี่ถ้าญาติโยมอยาก ร่วมบุญทาง นำทางวัดก็เดินทางมาก็ได้ ถ้าเดินทางมาบ่ได้จะติดต่อมาทางเบอร์โทรลูกก็ได้ หรือทางช่องก็ได้เพิ่นก็เป็นสะพานบุญให้ได้ ส่วนสุดท้ายนี่ก็ขอให้ญาติโยมทุกคนสุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนาทุกประการด้วยเถิน
จ้า
สาธุ สาธุนำกันเด้อพี่น้องเฮาตามนั่นนะครับ
สาธุบุญด้วยกันจ้า
ตามนั้นเด้อแนวทางตัวเลขก็ได้พี่น้องก็นำไปพิจารณาเบิ่งเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ เอาถ่ายคลิปก็ขอบพระคุณหลวงพี่หลายๆนะครับ
แคปหน้าจอนะครับ
กราบนมัสการครับ
ท้ายคลิปแล้ว
กราบนมัสการจ้า
แนวทางพี่น้องก็พิจารณาเอานะครับถ่ายคลิป
โชคดีโชคหมานทุกทุกท่านนะครับ
พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับที่บ้านเพื่อนรุ่นขอบคุณและสวัสดีครับ